สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเป็นสกุชี่ตัวนี้นะคะ เราไม่รู้นะคะว่าตัวนี้เรารีวิวไปหรือยังนะคะ ถ้ารีวิวไปแล้วก็ต้องขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ ก็ถ้าพูดเร็วเกินไปก็ขอโทษด้วยนะ ก็ นี่นะคะ ก็เป็นหน้าแบ๊วคล้ายกับตัว นี้เนาะ กลิ่นตัวนี้นะคะ จะคล้ายกับตัวนี้เลย เป็นเป็นกลิ่นนี่นะคะ เป็นกลิ่น อันนี้นะคะ ใช้เป็นกาวผสม ครีมจอร์นสันแต่ครีมจอร์นสันจะเยอะว่าแบบจะเยอะกว่ากาวเนาะ ก็แบบถ้าใครเคยใช้นะคะ ก็จะรู้ว่าเอ่อครีมจอร์นสันของเด็กอะไรประมาณนั้นอะ ว่ามันแบบมันจะกลิ่นยังไงนะ ถ้าใครเคยใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้นะคะ ว่ามันกลิ่นยังไงเนาะ โอเคนะคะ นี่กลิ่นนี้ก็ประมาณนี้แล้วจะมีตำหนินะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ ตำหนิตรงไหนอะเดี๋ยวแบบนึงนะคะก่อน นี่นะคะ ตรงตรงรอบๆเนี้ยเนาะ ความนุ่มนะคะ คือนุ่มนุ่มก็นุ่มไม่มาก ก็คือนุ่มๆนุ่มกลางๆกลางๆยังไงนั่นแหละบาบาบา โอเค นะคะ แล้วเออแล้วสกุชี่ตัวนี้เราไม่รู้นะคะ ว่าเราเอ่อลงคลิปไปหรือยังนะคะสกุชี่ตัวนี้นะคะ เราปล่อยนะคะ ปล่อยนะคะ ปล่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้นะคะว่าเราลงคลิปไปหรือยัง เดี๋ยวเราจะลงในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะปล่อยตัวนี้ แต่ สองตัวนี้นะคะ ไม่ปล่อยนะคะ นี่เป็นของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อต่อเพื่อนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะไม่ขายไม่ปล่อยไม่อะไรเลยนะคะ ก็จะเอาไว้เล่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะปล่อยนะคะ ถ้าเรา พูด มากหรือ พูดแบบว่ายังไงอะคือแบบพูดเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าคือ ไม่อยากให้มันคลิปยาวเกิน แต่ยังไงก็ต้องคลิปยาวใช่ไหม คือยังไงบาบาบา ก็โอเคนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดของสกุชี่ของตัวนี้ด้วยนะคะ ก็มีชื่อและชื่อจริงนะคะ ตรงนี้เรา เอ่มเพื่อนเราขอซื้อ เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจแล้วเราก็เลยให้นะคะ อันที่เราบอกว่าอันนี้เราจะไม่ปล่อยอะไรประมาณนั้น ถ้าเราบอกก็ต้องขออภัยนะคะ ก็คือว่า ตอนแรกเราไม่ปล่อย แล้วพอตัดสินใจไปมา เราก็ปล่อยนะคะ ในราคาสิบสองบาทนะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอ่ม เอ่มเดี๋ยวเอาใบรายละเอียดของตัวนี้มาด้วย แล้วมันก็แล้ว แล้วมันก็จะ มีวันผลิตให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา ขอหาก่อนนะ ค่ะ แล้วก็หาเจอแล้วค่ะ ก็เป็นใบนี้เลย นี่นะคะเป็นวันผลิตนะคะ วันผลิตก็คือวันที่หกเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ หรือห้าเก้านั่นเองเนาะ ถ้าเรียกสั้นๆ เนี่ยนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะมันก็จะเขียนว่า รายละเอียดของสกุชี่แล้วก็มีโลโก้ร้านตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้ง ความนุ่ม ความหอม ความ slow แล้วก็ตำหนินะคะ ก็จะมาพูดกันแล้วก็ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าฟังไม่ทันนะ แล้วก็จะให้ ดู ดูท้ายคลิปเนาะ โอเค เนี่ยนะคะ ก็รายละเอียดของสกุชี่แล้วก็มีโลโก้ร้านของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีความนุ่ม ความหอม ความ slow แล้วก็ตำหนินะคะ ใช่ไหม โอ้โห โอเคนะคะ ความนุ่มนะคะก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ ความหอมนะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความ slow นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ในกล้องที่เรารีวิวไปเมื่อกี้อาจจะไม่ได้แบบไม่เห็นเนาะ โอเค นี่นะคะก็จะ ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า ผู้ผลิตคือ Earn นะคะ โลโก้ร้านนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เหมือนตัวนี้เลยนะคะ ตรงตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่าราคา สิบสอง บาทนะคะ ตรงนี้ และตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า ผ่อน ผ่อนได้ไม่เกินสองวัน แล้วก็จะมีรูปหัวใจตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่าชื่อของสกุชี่ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าประวัติของสกุชี่นะคะ นี่นะคะก็ เราจะไม่ให้เพื่อนๆดูนะ เราจะอ่านให้เพื่อนๆฟังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อเล่นชื่อเจมนะคะ นี่ชื่อเล่นชื่อเจม แล้วก็ชื่อจริงชื่อเจมี่ นามสกุลศรีสุวรรณนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราชื่ออรุณีศรีสุวรรณนะคะ คือแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ตัง วันอังคารเนาะ นี่นะคะ โอเค แล้วก็อายุแปดปี อายุแปดปีเกิดวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ เกิดวันอาทิตย์นะคะ ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ นี่สังเกตได้เลยว่าตรงนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่ากล้องมันอาจจะแบบว่า เพี้ยนนิดนึงเนาะ โอเคนะคะ สิ่งที่ไม่ชอบคือคนที่ทำตำหนิ คนที่ทำตำหนิก็คือว่าแบบคนเล่นแล้วก็แบบทำตำหนิอะไรเงี้ย เขาจะไม่ชอบ เออ คงจะเข้าใจกันนะคะ เออห้านาทีแล้ว โอ้ รีบเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เจ้าของคือชื่อเล่นนะคะ ชื่อมิว ชื่อจริงชื่ออรุณีนามสกุลศรีสุวรรณนะคะ ที่เราบอกไว้นะคะ ตัวนี้นะคะก็มีรายละเอียดนะคะ ส่วน นี่นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดการสั่งสกุชี่ของร้านเรานะคะ ร้านเราก็คือ เอ่อร้านร้านเราจะเป็นเอ่อสกุชี่ช็อป Earn com นะคะ ก็รายละเอียดการสั่งสกุชี่นะคะ ก็เบอร์โทรเบอร์โทรนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งสกุชี่นะคะ หรือถ้าใครอยากดูรูปหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ทิ้ง ไอ ดีไลน์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สี่ หก สอง นะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สี่ หก สอง นะคะ เบอร์เรานะคะจะเขียนว่าเบอร์ Earn เนาะ Facebook นะคะนภัสสรหมายแม่นนะคะ ทักได้ตอบไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ กิจกรรมอีอีกิจกรรมนะคะ ก็คือซื้อสกุชี่เกินสองชิ้นขึ้นไปรับสกุชี่ไม่แท้หนึ่งชิ้น ถ้าซื้อสกุชี่บ่อยๆ รับไปเลยสกุชี่ไม่แท้สองชิ้นนะคะ กิจกรรมจับฉลากมีตลอดทั้งวันทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือไม่เกี่ยวกับทาง YouTube นะคะนี่ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับ YouTube นะ จะแบบว่าเอ่อที่โรงเรียนนะจัดกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ ก็เพื่อนคงจะไม่รู้กันเนาะ กิจกรรมจับฉลากมีตลอดทั้งวันทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ ถ้าได้คำว่าได้ คุณก็ได้ของเราไป ก็ได้ซูชิของเราไปหรือเอ่อต่างๆที่เราแบบว่าจะให้เนาะ ถ้าได้คำว่าไม่ได้ คุณก็ไม่ได้ของเราไป ร้านชื่อว่า สกุชี่ช็อป Earn com นะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ มีก็ยังไม่มีเพจนะคะ ก็เดี๋ยวสร้างเพจนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้ไม่มีสาระไงก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดีก็คอมเมนต์นะคะ ถ้าไม่ดีทางไหนก็คอมเมนต์หน่อยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะปรับปรุงให้คลิปมันดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไม่ต้องกดแชร์นะคะ บ๊ายบาย ถ้าพูดเร็วไปก็ต้องขออภัยนะคะ